ทางเจ้าของสวนดอกไม้ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งคาดว่าฤดูหนาวนี้เงินจะสะพัดถึงหลักล้านบาทเลยค่ะ ชาวบ้านหมู่บ้านหนองเขียวและหมู่บ้านดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แหล่งปลูกไม้ดอกไม้ประดับแหล่งใหญ่ที่สุดค่ะเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความงามโดยคิดค่าบริการเข้าชมคนละห้าสิบบาทซึ่งมีชาวบ้านปลูกดอกไม้สวยไม่ต่ำกว่ายี่สิบแห่ง
โดยที่สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงน่าจะมีพื้นที่ปลูกดอกไม้ที่หลากหลายมากที่สุดถึง สี่สิบ ไร่ครับ ดอกไม้นับล้านดอกกำลังบานสะพรั่งอวดความงามทั้งทุ่งดอกกุหลาบ ดอกคัตเตอร์สีขาว ดอกมาการ์เร็ตสีม่วง ดอกคอสมอส และยังมีดอกไม้อีกหลากหลายชนิด รวมทั้งมุมถ่ายภาพที่หลากหลายทั้งสะพานไม้ไผ่ ตู้โทรศัพท์ เครื่องดนตรีเปียโน ตุ๊กตา นอกจากนี้ยังมีบอลลูนยักษ์สี่ลูกลอยอยู่เหนือทุ่งดอกมาการ์เร็ตและทุ่งดอกคัตเตอร์อวดความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยว ได้เลือกถ่ายภาพจากทุกมุมมองนำไปอวดเพื่อนๆในโซเชียล ว่ามาถึงเชียงใหม่แล้วกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีลานจอดรถให้นักท่องเที่ยวนำรถไปจอดและนั่งรถจักรยานพ่วงเข้าไปยังสวนดอกไม้ลดการจราจรแออัดเพราะว่าถนนคับแคบและมีการเดินรถทางเดียวหรือวันเวย์ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกทางหนึ่งนะคะโดยสวนดอกไม้จะเปิดให้เข้าชมยาวๆไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีหน้าเลยค่ะคาดว่าชาวบ้านเจ้าของสวนดอกไม้ในตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจะมีเงินสะพัดในฤดูหนาวปีนี้และหากเป็นสวนขนาดเล็กจะมีรายได้ตั้งแต่หลักแสนส่วนดอกไม้ขนาดใหญ่นะคะน่าจะมีรายได้หลักล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ